มาเล่นคุกกี้กันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กัน อ้าวอ๋อนี่ไงคะ เออเออ
เพลง
เออเออเอ้ย ตกนะคะทุกคน เราอยู่กันในช่องพีเพลง Channel นะคะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอึบ อึ๊บ เออเออ โอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยนะคะจะตกนะคะ เล่นคนเดียวนี้มันสบายใจจริงๆ เอ๊บเอ๊บเอ๊บอิงอะอะ ทุกคนเราปีนง่ายมากเลยเอ้ยจะตกเอ้ยตก เอามันค้างอะค่ะทุกคนมันค้าง มันค้าง มันค้างอือ มันค้างอ่ะมันก็เล่นไม่ได้อะสิอย่างนี้ก็ลงคลิปไม่ได้ มันค้างแล้วมันตกเนี่ย
เอาใหม่สิคะ
ไม่ไม่ไม่เพลงต้องถ่ายมา
ไม่ไม่มันผิดพลาดได้เราก็ไม่เป็นไรเราก็บอกเออมันค้างแล้วเริ่มใหม่นะพูดแบบเหมือนเราเล่น
น่ะพ่อมันมีเสียงพ่อก็ไป
เสียงพ่อ ก็จะให้พ่อพูดทำไมอันนั้นลบใหม่ทำใหม่นะปิดปิดก่อน ปิดเออปิดเข้าแอปลบ
เดี๋ยวค่อย